ฮ่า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 ได้เหรียญเงินนะคะไม่เป็นไรได้มา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็คือหมื่นลี้ที่นอนหนูมีหนูไม่นอนหนูเดินเข้าบ้านทะลุผนังบ้านกันแบบนี้อะหมีมีที่นอนแกมีก็ไม่นอนเออมากะโกนศีลพอๆกันเลยค่ะเอ้าประตูปิดใส่หน้าแล้วเงินหายไปหนึ่งร้อยเสียเงินไปแล้วทันปะอุ๊ยหมีมีขี่พายุทะลุม้า episode ที่สองให้เสียงภาษาไทยโดยฮมี mheemeesim กลับมาแล้วนะคะกับ episode ที่สองแล้วก็หมีมีกำลังทำสลัดขี้หูไหลอยู่นะคะให้ตัวเองกินแล้วก็คือเดินไปทำนอกบ้านไปเลยบ้านเมืองนี้ไม่รู้เป็นอะไรกันสร้างที่นอนที่ใช้ให้ดีๆไม่ทำส่วนม้าหมื่นลี้ของเราก็ยังยืนอยู่ที่เดิมนะคะตอนนี้ค่าความต้องการต่างๆของเจ้าหมื่นลี้เนี่ยก็ดูดีไม่ใช่น้อยสบายไหมหมื่นลี้เดี๋ยวแปลงขนให้นะจะแปลงให้อย่างงามเลยเราจะดูแลหมื่นลี้อย่างดีวันนี้นะคะหลักๆเลยนะคะเราจะต้องไปฝึก skill agility ให้กับหมื่นลี้เป็นเลเวลสามให้ได้กบเกิบก็คือทำไมลืมเพาะพันธุ์ไปเลยสิครับผูกสัมพันธ์กับม้ายังไงให้ม้าไม่ชอบขี้หน้า <laughs> มีมีขึ้นไปบนหมื่นลี้แล้วหมื่นลี้คือวันนี้เรามีงานต้องทำกันนะเราจะพาหมื่นลี้นะคะไปฝึกวิชาวิชาลมปราณแต่ก่อนอื่นที่จะพาหมื่นลี้ไปฝึกวิชาลมปราณได้เนี่ยควรจะต้องขึ้นไปขี่หมื่นลี้ให้ได้ก่อนอาข่ายขี้หน้าจะจัดขึ้นไปขี่ม้าไม่ได้มาขี่ไหมหมื่นลี้ขอแม่ขี่หน่อยลูกคือว่าเราจะได้รีวิวกันแบบราบรื่นไหมอุตส่าห์เลือกที่จะซื้อม้ามาแทนที่จะไป adopt ม้าเพราะว่าอยากให้รีวิวได้ราบรื่นโอเคขึ้นมานั่งแล้วใจปะด้านหลังตรงนั้นมีบาเรลอยู่นะคะเดี๋ยวเราก็จะไป practice barrel หมื่นลี้ค่อยๆเหยาะเหยาะเหยาะไปอย่างนี้นะลูกเรามาฝึกวิชาลมปราณหมื่นลี้กับกระบวนท่าที่หนึ่งเกือกถลาแล่นลม <laughs> หนังจีนแล้วหนึ่งใช่ค่ะคุณผู้ชมคือเราอยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เรารู้แล้วแหละว่าแพ็คมานี่กำลังจะออกเราก็ทำการคิดชื่อซีรีส์หรือว่าคิดให้มันมีธีมหลักๆของมันน่ะกับซีรีส์หนึ่งอ่ะเพราะว่าหมีมีสนุกกับอะไรแบบนี้นะคะและใช่ค่ะเราก็ได้ทำการตั้งชื่อซีรีส์นี้ขึ้นมาให้มันได้ไป involve อะไรเกี่ยวกับหนังกำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็เลยได้เป็นซีรีส์หลักๆเลยนะคะหมีมีขี่พายุทะลุมาเพราะว่าม้าของเรามันจะต้องเป็นเลิศที่สุดจะต้องวิ่งชิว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 แล้วเหมาะเจาะกับคนที่เสนอชื่อหมื่นลี้มากอะเหมือนมาเปิดสมุดหลังบ้านดูอะว่าจะทำอะไร <laughs> ใครที่ได้รางวัลไปก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะคะไปหมื่นลี้วิ่งไปลูกลุยลุยก็คือแบบว่า ultra speed ไปเลยเลเวลสองแล้วคุณผู้ชมไปวิ่งจนกว่าเลเวลสามนะหมื่นลี้หนูหยุดหยุดหยุดอื้อเหรอลูกไม่หนูต้องไม่หยุดลูกหนูต้องวิ่งต่อไปวิ่งแบบว่าอย่าหยุดยั้งเพราะว่าอีกนิดเดียวจะเลเวลสามแล้วหมื่นลี้สู้เขาและแล้วก็เลเวลสามนะคะหยุดหยุดทุกอย่างหมีหมีแกลงมาแล้วก็วิ่งไปฉี่ก่อนเลยเอ๊ะห้องน้ำแถวบ้านเรามีนี่นาอยู่แถวไหนนะนี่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 ห้องน้ำอยู่นี่โอ้ยตาก็ดวหมีหมีก็วิ่งไปฉี่ก่อนเร็วลงมาจากหมื่นลี้หมื่นลี้ปล่อยหมีหมีลงมาก่อนหมีหมี แกลงจากม้าเพื่อที่แกจะขึ้นมาใหม่ และแกจะฉี่ราดไปเนี่ย ไปเร็วๆ เออ ทางด้านหมื่นลีนี่ก็คือหิวแล้วก็ขาดค่าความสนุกมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะให้หมื่นลีกินนะคะ แล้วก็ให้หมื่นลีเขาเล่นไปพลางๆก่อนเลย โอ้โห แล้ววันหนึ่งเนี่ยจะได้ไปแข่งไหมวันวันหนึ่งกว่าจะฝึกม้ากว่าจะทำอะไร หมื่นลีทำไมเขาไม่เล่นนะหมื่นลีช่วยมาเล่นบอลหน่อยหมีมีแกเลิกคุยกับหมื่นลีได้ละชวนหมื่นลีไปเล่นบอลหมื่นลีไปเล่นบอลอ๋อหมื่นลีปวดกรีเหรอลูกอะ put it inventory แล้วหมื่นลีช่วยเล่นบอลได้ปะไม่อยากเล่นเหรอทำไมอะลุดอยู่ดีๆก็รู้สึกสนุกเอองั้นเราไปแข่งกันจะทันไหมเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงอะขึ้นไปเร็วๆทันไม่ทันไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้หมีมีเขาซิ่งมาที่นี่เลย ซิ่งไปเลยลูกหมื่นลี้ควบไปทันสิบนาทีไม่ทันแน่เลยอ่ะเวลาในเกมก็คือแบบว่าไวมากอ่ะห้าสิบแปด ห้าสิบเก้ากดทันไหมวะเนี่ย Enter Competition เราจะไปแข่ง Barrel Racing ทันหรือเปล่าเสียเงินไปแล้วนะหนึ่งร้อยเข้าไป เอ้าประตูปิดใส่หน้าแล้วเงินหายไปหนึ่งร้อยเสียเงินไปแล้วทันปะอุ๊ยเขาเข้าได้ว่ะเฮ้ยเข้าได้โอ้โหทันแบบจิ๋วเฉียดหมีมีแกอย่าลื่นตอนนี้หมีมีนะคะก็เข้าไปทำการแข่งขันเสียดายเนอะอันเนี้ยรู้สึกเสียดายมากเลยว่าเราไม่สามารถเข้าไปดูการแข่งขันหรืออะไรได้ก็คือซิมกับม้าเนี่ยจะวาร์ปเข้าไปเลยแล้วก็แข่งขันนะคะได้เหรียญทองแดงแล้วก็ได้เงินสองร้อยค่าเข้าแข่งขันหนึ่งร้อยได้เงินสองร้อยก็เท่ากับว่าได้กำไรนะคุณผู้ชมการแข่งครั้งแรกกับเหรียญทองแดงก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะป้าหมื่นลี้ขอขี่หน่อยลูกหมื่นลี้เอ่อขอหมีมีขี่ได้ป้าทำไมยืนจ้องกันอย่างนั้นนะเออหมื่นลี้เปลี่ยนชุดให้หน่อยนั่นแหละน่ารักมากขึ้นไปเลยหมีมีขี่ม้ากลับบ้านกันค่ะคือแอนิเมชันอะไรต่างๆมันมันดีมากเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วหมื่นลี้เขาก็แบบน่ารักมากเออแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนจะได้อะไรมาในกระเป๋าเราด้วยนะแต่ทีนี้เราก็ละสายตาจากแอนิเมชันอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าแอนิเมชันใดเอ่ยเล่าคือน่ารักมากมาควบคือแบบว่าดู smooth ดูมาวิ่งแบบอุ้ยดีอะคุณผู้ชมแล้วพอ skill ของซิมเราเนี่ยได้เลเวลสูงขึ้นในการ skill ขี่ม้านะคะท่าทางต่างๆของซิมก็คือแบบว่าดีมากอะทีนี้เราก็จะลูบคอม้าหน่อยมีมี เรานั่งอยู่ก็ลูบคอม้าได้นะคะแล้วก็นั่งคุยกับม้าข้างบนนี้เลยก็ได้แต่ถ้าแปรงขนให้ม้าซิมก็จะต้องกระโดดลงมาก่อนถ้าสภาวะทางอารมณ์ของม้าเราตอนนี้อยู่เลเวลสามแล้วนะคะเพราะว่าเราดูแลเขาอย่างดิบอย่างดีเลยอะสิ่งที่เราอยากจะดูแลเขาให้ดีก็คือการที่เขาให้เข้าไปนอนในเนี้ยคุณผู้ชมให้นอนแบบหมาปกติสุขตัวหนึ่งอะยากมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกินกันหน่อยทำโอนิกิริแต่เมื่อกี้เหมือนเห็นมีเมนูใหม่ปะสเต็กทาท่าอ๋อไม่ได้ใหม่นะคะไปทำโอนิกิริกินหมี่หมีมื่อลีตามสบายเลยนะลูกสรุปก็คือกบเท่านั้นล่ะที่จะเลี้ยงชีพของพวกเราจากการเข้าแข่งขันเมื่อกี้เราก็ได้ที่สามมาเนี่ยเราก็มีเหรียญรางวัลมาแปะบ้านด้วยนะก็อาจจะสะสมให้กับหมื่นลี้ก็เป็นไปได้นะคะทีนี้เราอยากจะดูหมื่นลี้เนี่ยโปรไฟล์ของเขาค่าตัวของหมื่นลี้เพิ่มขึ้นนะคะเราซื้อเขามาในราคา หนึ่งพัน ตอนนี้เขามีมูลค่า หนึ่ง พันห้าร้อย เหรียญแล้ว ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะมีเกียรติประวัติการได้รับรางวัลต่างๆ เราก็ได้รางวัลมาหนึ่งรางวัลแล้วเนาะ Beginner Difficult เป็นการประกวดแข่งวิ่งรอบบาเรลนะคะ ระดับแรกเลยระดับเริ่มต้นแล้วก็ได้ที่ สาม เป้าหมายหลักๆของเราก็คือจะต้องฝึกวิทยายุทธให้หมื่นลี้เป็นเลิศในปัตตภีให้ได้ และใช่ค่ะม้าดิฉันก็คือไม่เคยเข้ามานอนในที่นอนของเขา ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ ก็เอาที่น้องพอใจละกัน ถ้าน้องอยากจะนอนตรงนั้นน้องก็นอนไป แล้วคือเมืองนี้มันมีเสียงหมาหอนด้วยคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าหมีมีเขาหลอนมากเลยนะ ทีนี้หมีมีแกต้องรีบตื่นมานิดนึงอะเพราะว่าเราจะต้องมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากเลยในหนึ่งวันนะคะ ทีนี้เราจะมาเช็คนะคะว่าระดับ Intermediate เนี่ยเราจะต้องการ skill Agility Level ห้า แล้วก็ Endurance Level สาม แปลว่าเราจะต้องฝึกหมื่นลี้กันอย่างตะบี้ตะบันฝึกเลยอะคุณผู้ชม ตอนนี้หมื่นลี้ทุกอย่างค่าทุกอย่างเขาดีมากเลยนะ ให้เราไปกอดหมื่นลี้นะคะ แล้วก็เกาคอหลังจากนั้นก็ให้คุณหมีมีเขาได้ขี่หมื่นลี้เลย หมื่นลี้ไม่ชอบให้กอดทำไมล่ะลูก แม่เองไง แม่ซื้อเจ้ามาเองอะขอกอดขอเกาคอหน่อยไม่ได้เหรอ ขี่เสร็จแล้วก็จะให้หมื่นลี้นี่ไปฝึกเลย ไปฝึกตรงบาเรลเลย กระบวนท่าที่สองเกือกม้าทะลุทะลวง วิ่งเข้าไปลูกกระบวนท่าที่สองของเราในวันนี้ ลมปราณหมื่นลี้จะต้องเป็นเลิศจากการฝึกอย่างหนักนะคะ ตอนนี้หมื่นลี้เนี่ยเขาก็เหนื่อยมากๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้หมื่นลี้เนี่ยเขาได้กินหน่อยเนาะก็ให้ hand feed ไปเลยนะคะ แล้วก็เอาหญ้า prairie grass ให้หมื่นลี้กิน บอกตรงเลยว่าเราฝึกกันหนักมากเลยนะ เพราะว่า skill ขึ้นช้ามากเลยนะคุณผู้ชม ขนาดเราอยู่ใน lot trait lot type ที่เป็น tiny home residential แล้วอะพอ skill ของม้าเขาเริ่มขึ้นช้าแล้วเนี่ยอะไรอะไรต่างๆ มันก็ยากนะคะ ทีนี้ต้องให้กำลังใจหมื่นลี้เล่าเรื่องตลกให้หมื่นลี้ฟังคุยกับหมื่นลี้เป็นมิตรกับเขาหมีมีก็เศร้านะคะ เพราะว่าม้าเศร้าสงสารม้า เราซ้อมม้ากันหนักเกินไปหมีมีก็เลยรู้สึกเศร้าเพราะว่าได้เป็นนิสัยอะไรอะรักม้าไงคุณผู้ชมก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่ทีนี้หมื่นลี้น่าจะหายแล้วหมีมียังไม่หาย ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรายังไม่สามารถไปแข่งรายการที่สองได้เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาเราจะขึ้นขี่หมื่นลี้หมื่นลี้ขอแม่ขี่หน่อยลูกบ่ายสามโมงห้าสิบเอ็ดขอแม่ขี่นะ แล้วก็ไปที่ Equestrian Center เออหนูซิ่งมาเลยนะ เราจะลองแข่งรายการแรกอีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อว่าเราจะได้ที่หนึ่งไงถ้าได้ที่หนึ่งได้เงินตั้งสามร้อยเหรียญเลยนะคุณผู้ชม เราอะอยากจะหาเงินจากการที่ใช้ม้าเป็นหลักอะไม่ได้เพาะกบเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยอยาก rag to riches แบบว่าเล่นกับ Horse Ranch Expansion Pack เป็นหลักเลย ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้ที่เท่าไหร่ รอบนี้เราได้เหรียญเงินนะคะ เราก็ได้เงินมา สองร้อยห้าสิบ อุ๊ย มันรวยง่ายจริงนะ แต่การฝึกม้าอะไรอย่างเงี้ยก็แอบยากอยู่นะสำหรับที่เราลองเล่นดูอะคุณพี่คนนี้เราไปทำความรู้จักกับเขาไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักฝึกม้าตัวฉกาจในเมืองนี้เลย เราสามารถขอให้เขา train ให้ม้าเราก็ได้นะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ม้าเราเนี่ยเหนื่อยเกินกว่าที่จะได้รับการฝึกฝนก็ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ยหมื่นลี้อื้ออีกแล้วเหรอลูกอะเก็บอื้อหมื่นลี้ทุกกองเลย มาแล้วเหนื่อยเกินไปแล้วก็ให้ไปกอดหมื่นลี้หน่อยแล้วก็ขี่กลับบ้านดีกว่ากดที่มาปุ๊บนะ มีคำสั่งให้ ride home เลย เอ้า หมาประโยชน์อีกอะแต่ไม่เป็นไรนะคะ เรายังไม่เคยตกม้าตาย เราไม่รู้ว่ามันมีการตกม้าตายได้หรือเปล่าเราก็ไม่อาจทราบได้นะ แต่ทีนี้น้อง energy น้อยมากเลยอะอ่ะไม่เป็นไรวิ่งกลับบ้านก็ได้อีจีมิมิแกวิ่งกลับบ้านมาไม่ไหวแล้ว วิ่งมาแล้วดูสิว่ารอบนี้น้องจะเข้าไปนอนได้มือไล่นอนจะจะจะกระโดดข้ามคอกอย่างไหมหมื่นลี้ <laughs> ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูนะลูกในการนอนในเตียงของหนู สงสัยอะไรอะลูก เหนื่อยก็นอนลงไปสิ energy หนูเอ้า energy หนูไปหลับไปนอนที่ไหนมา แม่ไม่รู้เลย แม่ไม่รู้ว่าหนูไม่ง่วงอาทีนี้หมีหมีแกไปทำอะไรกินหมื่นลีรู้สึกไม่สบายตัวเป็นอะไรอะลูกหนูเขาเหมือนแบบว่าค่าความสนุกเขาน้อยแต่ พอเรียกให้เขามาเล่นลูกบอลเขาก็ไม่เล่นน่ะหมื่นลีมาเล่นหมีหมีแกอย่าเพิ่งนอน ให้มาแกได้เล่นลูกบอลก่อนหมื่นลีไปไหนลูกหมื่นลีมาเล่นลูกบอลสิลูกหนูชอบเล่นไม่ใช่หรอเอ้าหนูหายเศร้าแล้วเหรออะไรของหนูว่างั้นแม่นอนแล้วนะหมื่นลี <laughs> อะไรวะม้าตัวนี้สุดยอดเลย เออ ไม่เคยนอนในที่นอนม้าเลยวันแล้ววันเล่าหมื่นลีก็นอนด้านนอกนะคะ วันนี้เราจะมารับงานเสริมหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะเพิ่ม endurance skill ให้กับม้าของเรา เราก็จะมารับงานนะคะ รับงานเป็นไกด์เออพาขี่ม้าแล้วก็ไกด์ไปเรื่อยๆ ไปทำงานกับคุณหมื่นลีเขาไปทั้งคู่เลยค่ะหมื่นลีมาทำงานกับแม่ลูก ได้เงินมาอีก สองร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะคะ อาการหมื่นลีตอนนี้ก็คือย่ำแย่มากเดี๋ยวให้น้องได้ดูแลตัวเองก่อนนะ ส่วนหมีมีมาซ่อมบ้านอนอยนิดของเจ้า กบของเราเพาะได้อีกไหมเพาะได้อีกสรุปก็คือขายกบจนรวยค่ะ ในกระเป๋าตอนนี้ก็มีอุนจิน้องม้าเยอะมากเลยนะคะ เราคิดว่าจะขายไปเนอะได้มาอีกหนึ่งร้อยหมีมีลาบปากแล้วแกไม่ต้องกินอะไรที่บ้านแล้วแกมากินตรงนี้เร็ว นั่นแหละกินให้อิ่มไปเลยนะอาหารฟรีหมีมีเออกินเข้าไปกินให้กินสองจานเลยหมีมี หมีมีได้สิทธิ์นี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ กินไปสองจาน คือเราสงสัยมากอะว่ามาเรามีปัญหาอะไรกับคอกวะเขาถึงไม่นอนในคอกของเขาเลยอะอ่ะเราเปลี่ยนฝั่งนะเราเอาที่นอนม้าหันฝั่งนี้อ่ะติด spandrel ให้ด้วย ในส่วนของบ้าน mheemeesim เขาก็ควรจะต้องมีกำแพงได้แล้วนะคะ เราคิดว่าเราน่าจะ effort ได้แล้ว <laughs> ติดไฟด้านในบ้านสองดวง เราจะเก็บเงินไว้อีก สองร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ เพื่อที่จะนำไปเข้าการแข่งขันต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ดึกแล้วหมีมีมานอน ไปเราไป energetic ride กันซะหน่อย เพราะว่าม้าเราเนี่ยเขามีนิสัยบ้าพลังกันอยู่พอสมควรเลยนะคะ ให้ม้าเขาได้ไปเดินเล่น เพิ่มค่า endurance นั่นแหละ ตอนนี้ skill การขี่ม้าของเราอยู่ในเลเวล แปด แล้วนะ เหลือแค่พัฒนา skill น้องม้าของเราให้เพิ่มมากขึ้นไปอีก ลมปราณหมื่นลี้ กระบวนท่าฝึกความถึกและทน คุณผู้ชม เราเพิ่งสังเกตเมื่อกี้เสียงเกือกม้าที่โดนพื้นแบบเนี้ย คุณผู้ชมฟังดีๆนะ มันจะดังกรับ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  แต่พออยู่ในดิน มันจะดังตุบตุบตุบเฮ้ย เฮ้ย เอฟเฟกต์เสียงทำดีเกินคาด แล้วก็คุณผู้ชมคะถ้ายังไม่ทราบกันเสียงม้าที่เราได้ยิน <laughs> อย่างเงี้ย เป็นเสียงจากคุณลุงท่านหนึ่ง เป็น voice actor ท่านหนึ่งที่เป็นเสียงมนุษย์นะคะ แต่ถ้ามาทำเป็น cover เป็นเสียงม้าก็คือโหดจัดๆตอนนี้เราฟินกับเสียงเกือกม้าที่มันย่ำไปตามจุดต่างๆ มากเลยอะม้าอาการเป็นไงบ้าง หิวม้าหิว ไม่มี hand feed เลยเออให้ hay กับม้ากินนี่สิหมื่นลี้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะกินเข้าไป energy ก็ low หรอแต่ม้าเราตอนนี้มีความสุขสุดๆไปเลยอะถ้าสมมติว่าเรา enter competition intermediate เนี่ยเรา enter ได้แล้วนะแล้วม้าเราก็กำลังมีความสุขมากเลยเราคิดว่าเราจะลองเสี่ยงดูนะคะให้หมีมีกับหมื่นลี้เขาได้เข้าแข่งขันระดับความยากระดับ intermediate ขึ้นมาเนอะก็ยากกว่า beginner ขึ้นมาแล้วก็คือใครโทรชวนเต็มไปหมดได้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบคุณผู้ชมแล้วเราชนะได้ gold medal ด้วยนะได้เหรียญทองเก่งมากหมื่นลี้เก่งมากเลยลูกแต่หมีมีก็คือปวดฉี่ไม่ไหวต่อไปจะมี expert แล้วก็ master นะคะค่าเข้าของ expert เนี่ยห้าร้อยเหรียญค่าเข้าของ master หนึ่งพัน เหรียญเราต้องฝึกหมื่นลี้อีกสักนิดแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าการแข่งขันให้หมดเลยหมื่นลี้ง่วงหรอถ้าหมื่นลี้รู้สึกง่วงหมื่นลี้ช่วยนอนในเตียงได้ไหมหมีมีแกเลิกทำอาหารก่อนดิดูดิว่าหมื่นลี้เขาจะนอนในเตียงได้เปล่าหมื่นลี้มานอนในเตียงลูกดูสิว่านอนได้หรือยังอ่ะหมีมีแกไปทำอะไรกินต่อหมื่นลี้นอนได้ไหมลูกวิ่งเข้ามาแล้วคุณผู้ชมวิ่งเข้ามาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นและหมื่นลี้ก็พยศสักทีแล้วก็พยศอีกสักทีจะนอนปะฮะหมื่นลี้แกจะนอนหรือเปล่า อะไรกันกันเนี่ยทำไมมาดิฉันมันไม่นอนอ่ะลงไปนอนสิลูกที่นอนหนู assign bed ให้แล้วนะคะ assign bed ให้หมื่นลี้ไม่รู้จะรอบที่เท่าไหร่แล้วนะคะหมื่นลี้ช่วยลงไปนอนได้ไหมหมื่นลี้เขาไม่นอนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะคุณผู้ชมเขาถอยหลังออกมาจากคอก หมื่นลี้แกจะไปไหนเออวันเนี้ยจะให้หมื่นลี้นอนในคอกให้ได้เอาเอาเอาถอยหลังแบบว่าจุมจุมอะจุมอะจุมฮัจจะปะจะแบมเตนฮัจจะบะดัมบัมไม่มีค่าความสะอาดไม่ค่อยดีเลยแต่เราก็เริ่มมีเงินขึ้นมาแล้วมันก็ควรค่าแล้วไหมที่จะมีตู้ shower box ดีๆสักอันนึงอยู่ตรงนี้มีส้วมดีๆให้mheemeesim ทุบส้วมด้านนอกออกไปได้เลยพื้นบ้านดีๆพื้นห้องน้ำดีๆไม้ฝาดีๆและไม้ในห้องน้ำดีๆสักอันรักมามากใช่ปะเออตื่นมาก็มองไปหาหมื่นลี้และนี่ก็คือบ้านเริ่มต้นของmheemeesim เราจะต้องการอะไรมากไปกว่านี้คะหมีมีแกไปอาบน้ำแล้วก็คือหมื่นลี้อยากเห็นหมื่นลี้นอนมากอะคุณผู้ชมนี่คือความตั้งใจของเราเลยนะคะกับการสร้างคอกม้าให้หมื่นลี้หลังจากที่จบ episode แรกไปอะเราถึงจะต้องไปเปิด save อื่นเพื่อที่จะลองสร้างคอกม้าแบบที่สร้างให้หมื่นลี้แล้วก็ลองเรียกม้าเข้าไปนอนสรุปก็คือนอนได้แต่หมื่นลี้มันเลือกที่จะนอนนอกคอกอาจจะเป็นม้านอกคอกอีกสักหนึ่งตัวเออนอนไปเลยอยากหลับหลับไปเลยอ่ะหมื่นลี้ตื่นแล้วหมีมีก็ตื่นบ้างอุ๊ยตอนนี้หมื่นลี้สภาพอาการดีมากเลยนะคะเราอยากจะพาน้องเนี่ยออกไปจากโซนบริเวณบ้านเรา episode แรกเราไปทัวร์ด้านบนเขามาแล้วใช่ไหมคะ episode นี้เราลองไปทัวร์โซนนี้กันบ้างดีกว่าเราจะมาโผล่ที่นี่เลยค่ะหกสิบสี่คูณหกสิบสี่อาจจะเป็นบ้านเราในอนาคตก็ได้นะมากับหมื่นลี้คืออยากจะบอกว่าเป็น map ที่สวยแล้วก็เป็น map ที่แสงดีมากอามีมีไปขี่หมื่นลี้เล่นกันดีกว่าปะเรา happy กับ map มากๆตอนนี้ที่ happy มากๆเลยเพราะว่าแสงทุกอย่างสวยและแสงสวยไม่ใช่แค่พื้นที่เดียวแสงสวยเกือบทุกพื้นที่เลยไปขี่ม้าเล่นกันนะคะวันนี้เราจะมาพาคุณผู้ชมเนี่ยทัวร์เมืองทางด้านล่าง ซึ่งเราว่าย่านเนี้ยถูกใจเราที่สุดเลยเพราะว่ามันมีความเขียวขจีของป่า แล้วหลังจากที่เราได้ไปในหลายๆ building อ่ะของเกมอะนะคะคุณผู้ชม เขาก็จะมีบริเวณล็อตของเราใช่ปะแล้วก็จะมีโซนที่เหมือนขยายไปจากล็อตของเราอ่ะ มันจะเหมือนแบบว่าเราซื้อล็อตนี้แล้วเราได้พื้นที่เพิ่มไปทางสองด้านของบ้าน เหมือนบ้านเราที่มีบริเวณเล็กกระจิ๋วเดียว แต่เราก็มีพื้นที่ให้ฝึกบาเรลละแวกบ้านอะไรเงี้ยซึ่งเรา happy มากเลยนะ มันเหมาะมากเลยนะ ตอนนี้ที่เราเล่นนะคะ เราบอกได้เลยว่าเราอิ่มเอมใจกับบรรยากาศกับแอนิเมชันกับ sound effect ตอนนี้คือยัง happy มากๆ แต่ที่ไม่ happy ก็คือเงินแทบจะไม่มีแล้วอาจจะต้องเพาะกบเพิ่ม ไม่งั้นไม่มีเงินเข้าการแข่งขันต่างๆ แล้วคุณป้าคนนี้คือขี่จักรยานไปเลยเมืองนี้เขาขี่ม้ากัน คุณป้าก็คือขี่จักรยานแซงม้าไปเลยสิคะ อะไรกันกันเนี่ย อย่าแซงนะหมื่นลี้วิ่งเร็วลูกวิ่งเร็วจะมีคนมาแซงเราลูก อย่าชนม้าฉันนะ ไป ไปเออ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งคุณผู้ชมดูแสงดิ ดูแสงของเมืองคือสวยมาก ย่านนี้คือสวยมากๆ คิดว่าอาจจะต้องมา end up ซีรีส์นี้อะไรอย่างเงี้ยที่ย่านนี้แหละ เพราะว่าแสงมันดือจริงๆ อุ๊ย ตรงนั้นมีกบอะหมื่นลี้หยุดก่อนลูกหยุด แม่ขอไปเก็บกบก่อนได้ไหมลูก แม่ขอฟาร์มเงินสักแป๊บ เฮ้ย นี่มันน็อกซ์นี่ว่ะน็อกซ์ <laughs> Eco Master ก็มาขี่ม้าเล่นในเมืองนี้เหมือนกัน อุ้ยม้าเขาน่ารักเนาะลายน่ารักอะการที่เรามาขี่ม้าไม่ว่าจะ relax intense หรือว่า energetic เนี่ย ม้าของเราก็จะได้ skill ถึกและทนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ซิมคนที่ขี่ม้าเนี่ยก็จะมี skill horse riding ที่เพิ่มขึ้น สถานที่ต่อไปที่เราอยากจะไปนะคะ เราอยากจะไปตะลุยถ้ำอ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอาจจะได้ของอะไรดีๆ ก็เป็นไปได้ และสภาพหมื่นลี้ตอนนี้เขาก็ยังดีอยู่เลย เพราะฉะนั้นเราจะขี่ม้ากันไปเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะก็คือเราต้องรู้ว่าไอ้ถ้ำนั่นอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ซึ่งความจำเรื่องระยะทางอะไรของ mheemeesim เนี่ยเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหากันนานนิดนึง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทางนี้แหละให้ซิ่งมาที่ตรงนี้เลยไปลุย คุณผู้ชมคือแบบว่า feel โคตรดีอ่ะขี่ม้าไม่นึกเลยว่าจะฟินขนาดเนี้ย แต่ก็คือทำไม map ด้านบนของภูเขาตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าเด้งดึงตึงๆหย่อนๆนะคะ ถ้าใครจะมาเล่นแบบนี้จิตใจคุณต้องเข้มแข็งในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าภาพกล้องของคุณเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา มาถึงแล้วขอบคุณมากเลย ลงมาลงจากหมื่นลี้มาแล้วหมีมีเข้าไปหมีมีเข้าไปในถ้ำแล้วก็คือมี treasure chest หีบสมบัติวางอยู่จะเปิดหรือว่าจะปล่อยมาไว้อ่ะเปิดดิ เอ้าได้เงินมา ยี่สิบ เหรียญแค่เนี้ยเอ้าเดี๋ยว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  <laughs> แล้วเราไม่ต้องสู้อะไรแล้วเหรอคะแต่ของเราไม่ได้อะไรนะ เราได้แค่เงินนะ มาแล้วคุณผู้ชมเลเวลหนึ่งนะคะ โอ้เจ้าค้างคาวที่อยู่ตรงนั้นมาสู่ที่โล่งเล็กๆแห่งหนึ่งค้างคาวตัวใหญ่เนี่ยก็เหวี่ยงตัวเองนะคะ ลงมาห้อยโหน ห้อยหัว แล้วก็กวักมือเรียกหมีมีสิ่งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการท้าทายให้หมีมีเนี่ยเข้าไป challenge กับค้างคาวว่าใครจะห้อยหัวได้นานกว่ากันหมีมีหายใจเข้าลึกๆ และก็ก้าวสู่การแข่งขันอย่างกล้าหาญเลือดค้างคาวเก้าเลือดหมีมีสามสิบเราจะตีค้างคาวค่ะ สู้ค่ะ <laughs> และสิ่งนั้นนะคะก็คือทำให้เลือดเราลดไปสี่ขีด ก็อยากฟาดอะฟาดสักทีได้บะด่านต่อมานะคะ คุณหมีมีเอื้อมไปเกาหัวค้างคาว และค้างคาวตัวนั้นก็โน้มตัวเข้ามา พร้อมเสียงอันแสบแก้วหูเสียงแหลมๆ แล้วมันเนี่ยก็เสียการทรงตัวเสียการยึดเกาะของมันไปนะคะ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ตัวที่ใกล้ หมายความว่าอะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เป็นไรเราฟาดอย่างเดียวค่ะเลือดเราเยอะ เราโจมตีไปสี่ขีดนะคะค้างคาวเหลืออีกห้าขีด เจ้าค้างคาวพยายามแกว่งไปมานะคะ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของหมีมีหมีมีเนี่ยเกิดอาการมึนงงไปชั่วขณะหนึ่งเลย แล้วก็สะบัดหัวไล่ขจัดความมึนงงนั้นออกไป พร้อมกับโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ถ้าหมีมีพร้อมแล้วหมีมีฟาดเลย นั่นแหละชนะค่ะ อาจจะต้องดูว่าเออตรงเนี้ยสิ่งที่เขาเขียนมาเนี่ยเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ถ้าเราได้เปรียบก็ฟาดเลย ถ้าเราเสียเปรียบก็แค่ตั้งหลักก่อน คิดว่าใช่นะ ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งเล่น <laughs> ครั้งที่สองเราได้เชอรี่ติดกระเป๋ามาด้วยนะคะ อ้าวยังไม่จบนะคุณผู้ชม เจอ เอ็ม ซี Skeleton เฉยมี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 เพลงด้วย Skeleton Dance โครงกระดูกได้โผล่ออกมาจากความมืดมิด มันถือไมโครโฟนรูปกระดูกอยู่ แล้วก็พ่นทำนองที่สุดแสนจะฟังไม่ได้เลย การแข่งขันแรปเปอร์เริ่มขึ้นแล้ว <laughs> มีแข่งขันแรปด้วยอ่ะคุณผู้ชม ถ้าแข่งขันแรปอย่างเงี้ยมีมีสู้สุดใจเลยค่ะ นี่มีมีตีไปห้า damage นะคะ เจ้าโครงกระดูกนี่มันว่องไวอย่างน่าประหลาดใจมีมีไม่คิดเลยว่าโครงกระดูกจะมีคำพูดแบบนี้ to be honest ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าคืออะไร งั้นเรา defense ละกันอันนี้มีมีได้ heal มา ห้า แต้มนะคะ จากการ defense ครั้งนี้มีมีต้องการจะรอดพ้นจากโครงกระดูกที่มีจังหวะที่ดุเดือดที่สุดสิ่งนี้เหตุการณ์นี้ดูเหมือนว่ากระดูกเนี่ยมันจะดูเล็กลงงั้นเราเราเราตีกระดูกไปละกัน อุ้ยชนะด้วยว่ะ ได้ ยี่สิบห้า Cave Progress เพิ่มขึ้นมานะคะ ออกมาได้แล้วหมีมี <laughs> หมีมีไม่ออก แต่หมีมีเดินไปเจอหมีค่ะคุณผู้ชม เลเวลหนึ่งนะคะหมีและอาวุธที่แข็งแกร่ง คุณหมีมีได้เคลื่อนตัวผ่านถ้ำที่มีความมืดมิดทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคำรามอยู่ใกล้ๆหมีมีหันกลับมา และพบกับหมีที่แข็งแกร่งตัวเบอเริ่มเทิมยืนอยู่กับกรงเล็บของมัน เหมือนว่ากรงเล็บของมันจะโผล่พ้นออกมา และด้วยเสียงคำรามนี้นะคะ เหมือนจะเป็นการท้าทายคุณหมีมี อันนี้เราต้อง defense แน่นอนหมีมีได้เลือดเพิ่มมาเจ็ดนะคะ หลังจากที่หมีมีหลบครั้งนี้ก็จะต้องทำการท้าทายเจ้าหมีนี้ต่องั้นเราฟาดเลยค่ะ อ้าวเราโดนเสียไปสามแต้มหมีเอากรงเล็บมาฟาดฟันที่แขนของคุณหมีมิที่มือที่มือ การแข่งขันครั้งนี้ยังคงดำเนินต่อไป อุ้ยเราต้องทำยังไงอะเรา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  defense ก่อนละกันได้เลือดเพิ่มมาเก้าแต้ม ไอ้เจ้าหมีตัวนี้มันดุเว้ย อันนี้อาจจะต้อง defense นะคุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้ก็คือคำคำเดิมเลยอ่ะ อาจจะต้อง defense น่าจะดี เหมือนเดิมเลย อันนี้เราอาจจะต้องตีมัน เอ้า ไม่ได้ว่ะทำไมอ่ะ เราเสียเลือดรัวๆเลย ใครจะรู้ล่ะว่าหมีตัวนี้ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจนะหมีมีได้ลงไปจับอุ้งเท้าของหมี อย่างนี้หมีมีได้เปรียบหรือเปล่าวะเนี่ย เออ เราเราโจมตีมาได้หกแต้มแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยยากอ่ะ อันนี้เราตีเราตีทุกอย่าง เออเราเราเราจะตีทุกอันเราจะไม่เราจะไม่ทนแล้ว เราจะฟาดมันฟาดจนกว่าเราจะชนะ ฟาดไปหมีมีเออ ไม่ต้องกลัวนะคะเลือดเราเยอะ ทีนี้หมีมีแกออกมาได้ยังวะ แกออกมาได้แล้วมีมีสู้จนถึงเช้าอะคุณผู้ชม มีประตูนะคะที่เขียนข้อความอยู่ว่า จงพูดคำว่าบา แล้วก็เข้าไป มันหมายความว่ายังไงอะพยายามเปิดเจมีมีพยายามจะเปิดประตูแต่ว่าก็เจอกับกับดักนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะหนีออกมา ประตูนั้นจะเปิดได้อย่างไร มันจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ก่อนที่จะมีอะไรบางอย่างกลับบ้านเถอะมีมีเอ้าล้ม <laughs> เป็นลมไปแล้ว กลับมานอนบ้านนี้มานี่แล้วก็คือหมื่นลี้ที่นอนหนูมี หนูไม่นอน หนูเดินเข้าบ้านทะลุผนังบ้านกันแบบนี้อะหมีมีที่นอนแกมีก็ไม่นอนเออมากะโกนศีลพอๆกันเลยค่ะหมื่นลี้ไม่นอนในบ้านจริงๆอะไม่รู้จะเสียเงินสร้างคอลงคอลัมสร้าง spandrel สร้างรั้วให้เขาทำไมนะเขาไม่เคยนอนในโรงม้าของเขาเลย มีบิลมาถึงบ้านเราเท่าไหร่วะเนี่ยอยากจะรู้ แปดสิบห้า เหรียญ โอ้ยขี้ๆค่ะ เดี๋ยวมีมีมาจ่ายบิล เมื่อเลี้ยการเป็นเช่นไรอะทุกอย่างดูดีใช่ไหม hygiene good เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้หมื่นลีนิดนึง เออ ปัดขนหน่อย แล้วก็คุยกับหมื่นลีนิดหน่อย การแข่งขันในวันนี้เราจะเข้าในระดับ Expert นะคะ คือค่าแข่งขัน ห้าร้อย เหรียญ เราต้องการที่หนึ่งอะคุณผู้ชม เราต้องการเงินอย่างแรงเลย เชิญทั้งคนทั้งม้าเลยค่ะ เข้าไปแข่งก่อนได้ที่หนึ่งนะ ต้องการเงินมากอะฮ่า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 ได้เหรียญเงินนะคะ ไม่เป็นไรได้มา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็เยอะเป็นเท่าตัวแล้วอะคุณผู้ชม และม้าเราออกมาสภาพม้าเรายังดีอยู่เลยอะเราอยากแข่งอีกว่ะคุณผู้ชม ในระดับ master เราอยากมากเลยอะแต่ทีนี้ยังไม่ได้เพราะว่า Horse Riding อู้ต้องเลเวลเก้ามันแอบยากนะเนี่ยเอาจริง งั้นเราลงระดับ Expert อีกสักครั้ง เอ้าไม่ได้อะอ๋อ เพราะว่าม้าหนึ่งตัวสามารถลงแข่งได้วันละรอบเท่านั้น เรา <gasps> เราเรา aspiration กว่าจะเสร็จนี่กี่ชาติเหรอคะอาจิมิมิแกแกเอาอะไรมากินด้วยวะเนี่ย <laughs> ขึ้นไปขี่ม้า เดี๋ยวนี้บัดเดี๋ยวนี้เลยได้โปรดขี่ม้าทั่วเมือง ให้ทุกอย่างเลเวลมันเพิ่มขึ้นมาปุบปับปุบปับเฮ้ย มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะ ม้าหนึ่งตัวสามารถเข้าแข่งขันได้วันละหนึ่งรายการเท่านั้น ก็คือหนึ่งวันนี้ต้องเข้าแข่งขันแน่นอนอ่ะอุ้ยคุณผู้ชม ยาก ยากจริง เสียเวลากงจริง สิ่งที่จะเพิ่มทั้งเงินและ skill ของม้าเรานะคะ ก็คือการมารับ Community Jobs เราอาจจะต้องแข่งเช้ารับ Community Jobs บ่าย หรือว่าอาจจะต้องรับงานเช้าแล้วก็มาแข่งบ่ายอย่างเงี้ยทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้น ทีนี้เราอยากฝึก skill jumping ให้ม้าของเรามากเลย เราก็จะไปสอนแล้วก็โชว์การกระโดดนี้นะคะไปเราจะเข้าร่วมสิ่งนี้แล้วก็พาหมื่นลี้ไป งานนี้เราได้เงินมาอีก สามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญใช่ Rag to Riches กับแพ็คมาไม่ยาก แต่สิ่งที่ยากก็คือการฝึกม้านั่นเองอะดูม้าดิฉันนะคะ ดูเจ้าหมื่นลี้นะคะ ดิฉันนอนอยู่ในบ้านของดิฉันดีๆ หมื่นลี้ก็คือเดินเข้ามา <laughs> คือคือม้าจะเดินเข้ามาอยู่ในบ้านอย่างนี้ แล้วก็ใจตูดถอยหลังออกไปแทดแทดแชแดดอาการหมื่นลี้ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ทั้งหิวแล้วก็ทั้งอยากเล่นด้วย แต่ก็คือไม่เข้าใจว่าทำไมน้องไม่ไปเล่นบอลนะอันเนี้ยไม่เข้าใจจริง ๆ เออนอนมาไปตรงนี้ไม่นอนในโรงม้าที่สร้างให้ด้วยบ่นทางคลิปบอกเลยว่าต้องบ่นนะคะ สิ่งนี้หมื่นลี้สภาพหมื่นลี้ดีแล้วใช่ไหมมาคุยกับหมื่นลี้อย่าเพิ่งนอนอ๋อนอนเล่นเหรอลูก นึกว่าจะนอนหลับมาคุยแล้วก็ encourage training นะคะ แล้วก็เออกอดเป็นมิตรกับม้าหมื่นลี้วันนี้เราจะต้องไปแข่งในระดับที่สูงที่สุดของบาเรลเลยนะหมื่นลี้ต้องสู้ๆนะลูกรู้ไหมหมื่นลี้สภาพดีแล้วก็มีความสุขมากแล้วตอนนี้หมีมีขึ้นไปขี่เลยค่ะ แล้วก็ enter competition ไประดับ master นะคะ ระดับสูงสุดดูสิว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ ค่าเข้าแข่งขัน หนึ่งพัน เหรียญแต่ม้าเราควรจะมี agility level เก้า oh my god ในระดับ expert ม้าเราควรจะมี agility level เจ็ด ด้วย ทุกอย่างยากเย็นแสนเข็ญมากเลย แต่เราสามารถเข้าแข่งขัน Western Pleasure ได้นะคะ ในระดับ Beginner งั้นเราไปเข้าแข่งขันรายการนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้เปิดเลเวลอื่นๆของรายการนี้ไปด้วยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลากันจนเกินไป แข่งขันเสร็จเราได้ที่ สาม นะคะ ได้เงินมาอีก สองร้อย เหรียญโอ้โห แอบยากนะเนี่ยเอาจริง และแข่งได้แค่วันละรายการนะคุณผู้ชมแปลว่าเราควรจะต้องแข่งเขาทุกวันเลยตอนนี้สภาพม้าเราก็โอเคนะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ แล้วก็ให้หญ้ากับม้ากินนะคะ ให้จากมือไปเลย ดูม้าดิฉันนะคะ สร้างเตียงนอน <laughs> สร้างคอกหมาไว้ให้ นางไม่นอน นางจะนอนบนพื้นให้ได้เลยทีเดียวหมื่นลี้แกจะเอาใช่ปะม้าเราสภาพดีแล้วนะคะ ต้องให้รีบเข้าแข่งขันโดยไวเลยม้าหมื่นลี้มาเข้าอันนี้กันลูก expert ไป ไม่มีหมีแกจะมาเศร้าก่อนเข้าแข่งขันไม่ได้ <laughs> ทำไมอะทำไม มีมีเราต้องการเงินนะรู้เปล่า เฮ้ย เราได้อันดับหนึ่งเลยนะคะ กับระดับ Expert ได้ Gold Medal แล้ว และได้เงินมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เก่งมากทั้งคนทั้งม้าเลย แต่ทีนี้ม้าหิวนะคะ hand feed ไปเลย เบสแกโทรมาอีกแล้ว หนึ่งพัน ฉันไม่มีเงินเว้ย ดูเงินฉันเด้จะลองดูอะว่าให้คุณผู้หญิงคนนี้เขาช่วยเราฝึกม้าได้ไหม อยากให้ช่วยฝึก agility level แปด สองร้อยเจ็ดสิบ แพงมากเลย เราก็จะมาคุยกับเขานะคะแล้วม้าของเราเนี่ยก็วิ่งเข้าไปในโรงฝึกม้าแล้วอ้าวแล้วคุณพี่ไม่ฝึกม้าให้หนูเหรอคะอ๋อหรือว่าม้ามันเข้าไปแล้วมันก็ฝึกไปเลยนะ คุณพี่คะวันนี้คุณพี่เป็นยังไงบ้างไม่ไปฝึกม้าให้mheemeesim เหรอคะ สวัสดีนะคะคุณพี่ ก็ไม่รู้ว่ามาเราจะออกมาเมื่อไหร่ระหว่างนี้เราเข้าไปดูการแข่งขันไหมดูซิว่าซิมจะได้ mood อะไรบ้าง เราสามารถกดเข้าไปดูม้าได้ การแข่งม้าคุณผู้ชม แต่เราไม่สามารถดูได้จริง ๆนะคะ ได้แค่ซิม warp เข้าไปแล้วก็ warp ออกมา อันนี้ก็ก็ก็คือจุดที่เซ็งอยู่ หุยฝึกม้านานมากอะ่ะ ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงอะคุณผู้ชม แต่ทีนี้เราก็กลับบ้านก่อนละกันเนาะมิมิแกกลับบ้านมาก่อนดีเรามาเราเศร้าเราด้วยอะไปฝึกอะไรถึงไหนเนี่ยหมื่นลี้กลับมาแล้วแล้วก็มี skill ที่เพิ่มขึ้นโหเพิ่มขึ้นมาแค่เนี้ยเรียกหมื่นลี้กลับมาบ้านด้วยมิมิถ้าเพิ่มขึ้นมาแค่นี้เราฝึกเองดีกว่าได้ดูแลมาด้วย ทีนี้เรามาเก็บเกี่ยวหญ้าแพรรี่หน่อยนะคะ อาการเป็นไงบ้างหิวน้องหิวจะจัดเลย cheer up น้องหน่อยให้กำลังใจน้องนะคะ แล้วก็ hand feed ให้จากมือไปเลยเพิ่มค่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับม้าด้วย ไม่ว่าฝนจะตก หรือฟ้าจะร้องหมื่นลี้ก็เลือกที่จะนอนนอกบ้านค่ะ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าเราจะสร้างที่นอนม้าดีๆ ให้น้องทำไมในเมื่อน้องไม่เคยเข้าไปนอนเลย แต่เราก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งหมื่นลี้เขาจะเข้าไปนอนในที่นอนที่หมีมีเขาได้สร้างไว้ให้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นแค่ความฝันหรือความหวังหรือเปล่า ยังไงวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยหมื่นลี้และหมีมีตรงนี้เจอกันใหม่ใน episode หน้าขอบคุณที่ติดตามกันมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย